เนาะ โอ้ แดดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดโมง แดดฮ้อนมากเลยอยู่ในบ้าน ตอนนี้กำลังสิออกไปพี่น้องเอ้ย หนึ่งโมง เพื่อสิฮอดหน้าเพราะว่าตอนนี้ยัง อยู่บ้านนะกำลังสิออกไป จากหมู่บ้านเนาะ ว่า <laughs> บ่ได้ขี่รถบางยาเนาะ เลขสามไป ไปนำบ่ทันเพิ่น เพิ่นแล่นเลขสามไปก่อนบ่ทันเพิ่น พอบักสายเพิ่นเนาะ ตอนนี้ พ่อเฒ่าเพิ่นยังหารถ เนาะเพราะว่า ยังหารถบ่ได้ มากำลังมาคันหนึ่งได้รถพ่อบักทราย เมื่อคนสวยเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ยามนี่ขี้ฝุ่นไงกุ้มพี่น้อง ไงกุ้ม บางอย่าง <laughs> ย่างเอาไป ไปน้ำรถอยู่แต่ว่า รถเพิ่นออกไปก่อนพี่น้องเฮา ถ่าย <laughs> ถ่ายเบ้า บาทหนึ่งเพิ่นเลยเขาเกียร์สามแล่นนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ มาปอกันอีกบาทหนึ่งอยู่หน้าพี่น้อง ลงห้วยเนาะต้องได้ข้ามห้วยนี่ไปพี่น้องเอ้ย ตอนตอนเมื่อแล้วมันสิลำบากเพราะว่าเราใส่ของหนักนี่เด้ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไป นั่น ลูกเบื้องหนึ่งเนาะ จุพื้นเลย ไป เดี๋ยวเราย่างทางนี้พี่น้อง ดนได้พี่น้องตั้งแต่ เฮาตั้งแต่เฮาเก็บเกี่ยว เขาหน้าปีแล้วเนาะ ขนเขากลับบ้านแล้วก็ บ่ได้มาเลยนะ บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาเบิ่งเฟืองอยู่ไร่อยู่นา พ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ด รั้วอ้อมบ่อยู่หั่น นี่คือบรรยากาศตามทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างเอา ถ่ายวิดีโอมัน <laughs> ขี่รถกะแฮงมันสั่นหลายเนาะ สั่นแฮงเฮาบ่มีไม้กันสั่น บ่มีไม้กิมบอเนาะ นี่คือบรรยากาศ ยามนี้ เบิดข้าวเบิดนาเลย เบิดข้าวเบิดน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแต่เที่ยงนาเนาะ เขาเจ้าส่วนหลายพี่น้องที่ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็ได้ เมื่อเอ้าเพิ่นมาทางนี้เนาะได้โค้งมาทางนี้โอ้ เพิ่นก็ได้โค้งมานี่ กว่าสิ เมื่อฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ใช้เวลานะให้แน่ได้รถเกียร์สาม ได้ใส่เกียร์สองเนาะปะรถ เกียร์สองกระปุกอะนะ ไป เดี๋ยวยังอีกใกล้เติบเนาะเฮือนพ่อใหญ่เพิ่นอยู่หน้าอยู่พุ่นเนาะ เดี๋ยวเราย่างไปพี่น้องไอ้ย่างลัดทางนี้เพิ่นก็ได้โค้งไปตามทางที่เพิ่นสร้างไว้เนาะไปฮอดพุ่นแหละ
เพื่อปลาโจโจไปมาโจที่แบบ
ข้างใน
โจละที่
ฮะ
โจละติ
ข้างใน
เป็นตอนสเปรย์หรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งคันมากองอะ
ที่เนี่ยใช่เลย
ว่า
โจโจ งานนาเป็นเลย
หนึ่งคันมาโกงแต่โยง หนึ่งคันมาโกงประมาณสาย
โจแบบโจละรถแบบว่าแบบเด็กเนี่ยติดบ่หรอ เรา
โจนะ
เราไม่ขนาดโจ แล้วก็ขยับเลย
โอ้ตอนนี้ลูกอี บางทีก็น้องใน
ติดโน
ตอนมาไว้ขนาดคอยขี่รถหรือตอนมา โอ้เฮือนเนี่ยคือสิหลายปีขนาดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
จักปีเฮือนนี่
ห้วย เจ้าเจ้าเบิกบอลอันนั้นเขาเขียนหั่นแหละ
อยู่ไส
ท่านก็เลย เออแม่นแหละ เก้า ก็แหละเก้าสิบเจ็ด
ปาดบ่แม่นปีค่อยเกิดบ่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
เออ
โอ้ยี่สิบหกปีเนาะ เฮือนอันนี้ ป้า
ไปก็บ่สะกดไงแหละ ก็บ่สะกดไงแหละบ่หาตะกระนิ่งแน่เนี่ย
เออ
สานะแกะ
ป้า คุณพี่น้องเอ้ย
ไปก็บ่แหละ
สร้างแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะ
เออ
ป้า ปีสวด เดือนสี่
ไปก็บ่แหละ
แหมสองคำขนาดยังขึ้นเขียนแต่ตอนนั้นก็ยังฮอดตอนนี้เนาะ
เออ
ยี่สิบหกปีตัวหนังสือบ่ลึบ ป้า ยี่สิบหกปีเฮือนนี่ ป้า โอ้ เป็นแน่รถในเกียร์สองยังสิไปพอได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถสามเลข คันนี้สองเลขนี่มันอยากไปยาก ไปช้าถึงยังไวแน่ได้เกียร์สอง อ่ะ สิเมื่อ โอ้ขึ้นได้บ่อันนี้ โอ้ยเดาบ่ห่าวเว้ย ถอยอีกบาทหนึ่ง <laughs> คันแท้สูง โอเค คันแท้สูงหลาย วิทย์คือเก่า อย่าถอยบ่ดอกบ่แน่ถอยถอยเลยมาเลยแล้วจังโค้งใหม่ เออ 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 เออได้อยู่ประมาณนี้ ได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวสิออกเมื่อพี่น้องเลย ปิดอยู่บ่เพราะว่าคันแท้มันสูงแน่ โอ้ อันนี้ล้วนเนาะ โอ้
ไอ้กล้าลำจุกกล้าจะต้องประเดประเด
ไป ไปเดี๋ยวย่างไป รถคันตัวลังคันใดใส่เกียร์ซองหันไปไว้ อันนี้ได้ทาเพิ่นนะ
เกียร์หนึ่งเป็นธรรมดา
เกียร์หนึ่งเพิ่นไปไปก่อนหมู่ โอ้ยสองเลขเนาะกล้าแซง สองเลขกล้าแซงสามเลขเนาะ โอ้ ปัดหมู่เกียร์สองบ่ให้หมู่ไปก่อน ถ้าเหาะเนี่ย มาเฮ็ดแนวนี้ เอาภาพเอาภาพ โอเค เอาภาพเป็นหน้าปกโปรไฟล์ปกคลิป ปุ่นจนจำเลย ไปจนจำไปบัดนี้ มี เหล็กตะปูกับบ่ถอนออก ไปจดจำเฉพาะ อ้าว <laughs> เกียร์หนึ่งนะอีงนอามุเกียร์สองนอกนัวเด้ โอ้ เป็นแซงเลย แซง แซงเกียร์สาม ก็อยากได้ iPhone อันน่ะ iPhone มาใหม่หันมีกันสั่น Samsung หันเดี๋ยวนี้อยากหมดแล้วโตมีกันสั่นน่ะมันราคา สี่ห้า ล้าน ไป บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ย สิแหละ มาแต่ไร่แต่นาก็ได้ ย้าย ยี่สิบกว่าปีเฮือน โอ้ ย่างเลย จนกว่าสิฮอดบ้าน ขึ้นค่อยยากๆนะ เออ เอาไปนำเพิ่นดอก มันย่างตัดอีกบัดนี้ นี่ยังท่าเพิ่นอยู่ ท่ารถเพิ่นสิขึ้นห้วยขึ้นคอยนะตัวนี้ ข้ามไปเบื้องนั้นเนาะย่านสิ ย่านมันสิขึ้นบ่ไหวนะพี่น้องท่าอยู่ อ่าเปลี่ยนเกียร์แล้วบัดนี้ โอ้ รถแรงเลยทุกคน สุดยอดเลย กล้องสั่นเนี่ยเด้อ กล้องอาจจะสั่นแน่ โอ้ขี้ฝุ่นง่ายกลุ่มเนาะข้างล่างเนาะ ง่ายกลุ่ม คนหนึ่งเนี่ยบ่ บ่ทันแล้ว เหาะทรงเอเพิ่น นี่ นั่นก็ได้ นะ กำลังเครื่องทาง เดี๋ยว หน่อยมาพอกัน โอ้สุดยอดเลย กล้องกะ กล้องกะติ้งเต้นแห้งขนาดจนว่าจับเฟียมอีหยังบ่ได้เบิด จนว่าจับภาพบ่ได้ โอ้ พยายามจับสองมือนี่บ่ให้มันสั่นโอเค ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้ว ว่า มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยอยากสิเมียนไว้บ่อนใดบัดนี้
ตรงคุณแต่ยังแต่ยัง มันงานเจาะเลยงาน
จูว่าไงจี
เอ้ยโยหาหน้าห้อย
เออจำเหแต่จูวังบนติ้วๆนั่นแหละ
อีบังไหน
เอเอโยลำเบิ่มตูบเนี่ยว่าไงอติ
อีบังไหน
เบิ่มวังแน่เลยจะจุเตะก็เท่าจุเกะกะ
จุตั้มแอน
เออ
ยกลงสเกอร์ ที่จะมาเอามาเยอะมี
โอ้ยบ่าวเหาะไวเนาะ
อุระอุระ
ไวไวเพิ่นนี่คือหนังเก่าเพิ่นเพิ่นสิโอ้ปลูกมันนี่ปลูกแนวนี้เนาะเสริม
จะที่
ไหนลองไงละบะไม่ลองเพื่ออีลองให้น้องหมูมันวานไงมันวานไงวะ
มานังเงี้ยตั้งต่อมาต่อติ
อืม บางแน่นี่แหละบางแน่นี่แหละจุเพื่อต่อมาไม่จะต่อมาบางคือเบรยดินจีโตดินจี
ตัวเลยตัวเลย
อ่ะ
เวลาเพียงเลยที่ป้องเลย
เออ
ว่างานจูว่างไหน
ก็โลตั้งเลย
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วอย่าแหละ
แล้วโลก็เปิด
อืม
ลองตะเกอร์ไว้ลองงานแต่ลองตะเกอร์
ตะเกียวหัวว่า
แต่งานตายตะเกอร์มันขนาดกันเลย
อีตะเกียวดอกเพราะว่า ทำต่อมามแล้ว
เออ
เออ
ตกมา
ไป
เลยลูก
เอ้บ่ ไอ้เนี่ยขนาดนั้นเนี่ยไปแล้ว เนี่ยบางแน่เลยจำจะตอกต่อมาบางแน่จะกันบ่เจ้าเลยที่ช่วยจะดูตะปูหา
มา มาเรื่องนี้เอาต่อแดงตัดเดาเดาเลย
มันจำบิดอยู่นี่นะปลาโอขึ้น
นั่นมันน่าดาวสิ
อืมน่าจะ
เนี่ยแต่นั่นเป็น ดุนกโมขันหน้าเนี่ยดาว
จะปู น้ำดื่มใส่กี่คัก สมัยเนี่ยคง มากินก็ต่อ เกียร์ตัก
จักรถไฟจัก YANMA ในในตัวเท่งแบบ
ก็ปั่นเลยครับ นอ
รับสาวเนี่ย
เจ้าเรียกมันปัด
จักรู้เลย
อ่าลูกเจ้าเขาหน่า ก็ไม่เลยบอก
เม็กซิ
เม็กซิ
เปิดมารก
ต้องทุกไงเลยอยู่ ไม่มาสิ แต่เขาขึ้นที่เป็นตรงไหน
ตัวเอาโคหนา
กาดที่ตั้ง
โซ่โซ่นี่
โรคเปียกปุกโรคพักหรือเราเปียก
โรคเลย
โรค
กดติดเลยอีกแล้ว
เอรถลูกกลางเทศตีอาร์เจ้า
หวย
ว้าว
ฟังแน่พันห้วย
คันเร่งจะข้างนะคันเร่งข้าง
พันแน่ รถมู่เนี่ยนะน้ำเพิ่มนะ ปลาที่ท่านปลาที่กันจะเป็นน้ำเพิ่มนะ เออ
แป้งเต้า
เออก็ถูกตอกเป็นไปข้างในเป็นในหกเอเป็นเนี่ยนะ แน่ เวอร์เวอร์ ลองเขียนเลย
แอบไปทำไมหนูอ่ะ
บักติดลอยตุกติดมันเป็นคลั่ง
แย่แล้ว แน่
วันนี้ไปติดนัวเลยเจ้าครับ
มีเมกลาเตเตติดแต่ข้ามติดดาวติดตองกำดอกว่างจำดอกลอยแค่
โอ้ยโอ้ยจังสับว่ะรถว่ะ
แต่เอ๊ะแล้วต้องเสี่ยงก็ดูไทย ไอ้ปืนแปดลอยตุกตัวระเต็มตุ้ย ลอยแบบสุดแต่ละปลาเต
โอ้ไม่เอ็นสัก เดี๋ยวมันตัวนี้
ร้อยร้อยห้าสิบเลยนะ ร้อยห้าสิบซีซีเลยจำ ซี บี อาร์
เอออาจารย์
เออ ลุ่มกระลุ่มติ ลุ่มตึงเดีย
จากที่ขนาด
ก็ จะเบิร์นว่ารวมไม่เกีย
เนี่ยแบบรถเบอร์ ไหน สับโบซี่ ร้อยห้าสิบแบบ ซี บี อาร์ ปะตื้อ
ไอ้เอ็มดีจอกจอกมันนี่เลย ยี่ห้อช็อกมันนี่เลย
เดี๋ยวเอาแล้ว กำลังขัดเลย
แต่งานเป็นเรียนกันกลาง
เอ็มเอสคนแอกลาต้องเล่งดับพาด กำขาดแต่ดับเล่งขนาด
บอกมาเป็นคนนุ่งรับรองพวกมันต้องแกะ เราต้อง ดีจับซื้อมือ
อ่า ถือว่า ยังอีกเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวเหาะทรงเอเพิ่นสิเมื่อเอาบัดนี้ เพิ่นสิถอนตะปูออกอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ
ยองยอง
จอกเบนลบไหนตี
อืม มีแต่ บ่าวเหาะบัดนี้ สิเมื่อเด้อ อย่างเที่ยวหนึ่ง บ่ยากดอกเจ้าขับรถ อืม สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
แพงขนาดกล่องเลย
เออ แจ้งแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิม้างอันนี้ออกพากตัวนี้ออกเพิ่นสิแอมใส่แป้นแอมพี่น้อง เอาสิเมื่อ ยังแต่ บ่าวเหาะเพิ่นไปต่อพี่น้อง ปิดคลิปซ้ำนี่